แม้ร่างกายอ่อนแอแต่กำลังใจล้น ดอลลาร์พาหญิงแมงมุมทำบุญตักบาตรคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจพร้อมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากผ่านช่องทาง Instagram หลังเสดอลลาร์สามีคุณหญิงแมงมุมเผยภาพขณะกำลังตักบาตรร่วมกับภรรยาเป็นโมเมนต์แห่งความเอื้ออาทรที่มีต่อคนรักแม้ในยามร่างกายมีโรคภัยคุกคามช่างเป็นสามีที่ประเสริฐตัวจริงเป็นคู่แท้ที่เกิดมาเกื้อหนุนกันโดยแท้สำหรับเสดอลลาร์สามีของคุณหญิงแมงมุมหรือหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนที่ได้เผยภาพขณะพาคุณหญิงแมงมุมร่วมกันตักบาตรซึ่งทำให้คนบันเทิงและชาวเน็ตมากมายต่างเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างเนืองแน่นโดยหลายคนส่งกำลังใจให้คุณหญิงหายจากโรคภัยโดยเร็วโดยก่อนหน้านี้ไม่นานคุณหญิงแมงมุมเองได้โพสต์ข้อความยอมรับและเข้าใจถึงอาการป่วยของตัวเองที่นับวันจะมีแต่แย่ลงทั้งดวงตาที่อาจจะมองไม่เห็นอีกต่อไปแต่ยังคงมีพลังต่อสู้และปรับตัวเองให้อยู่กับความเป็นจริงให้ได้พร้อมส่งกำลังใจให้แก่คนที่เป็นโรคอย่างที่ตัวเองเป็นอยู่ว่าอย่าท้อเพื่อคนที่เรารักและรักเราโดยคุณหญิงแมงมุมระบุว่าขอบคุณสำหรับความรักและกำลังใจที่ทุกคนมีให้แมงมุมนะคะถึงเราจะเสียการมองเห็นเราก็ต้องไม่ท้อปรับเปลี่ยนชีวิตเราให้เข้ากับอาการที่เราเป็นอยู่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ป่วยด้วยโรค SLE และโรคอื่นๆอย่าท้อต้องสู้และอยู่ได้เพื่อคนที่เรารักและเพื่อตัวเอง